ค่ะ วันนี้นะคะอยากจะมารีวิว palette นะคะที่ซื้อมานะ อุ้ยนี่ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้อยากจะมานะคะรีวิว palette ที่พี่นัทเพิ่งซื้อมานะคะ เมื่อวานไปช้อปปิ้งที่โลตัสนะคะ ไปซื้อของเข้าบ้าน แล้วก็ไปเจอเอ่ออันนี้มานะคะ เป็น palette ของ Cute Press นะคะ ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เป็น palette ที่มีครบทั้ง Eyeshadow นะคะ แล้วก็มีทั้ง Blush On ด้วย ซึ่งราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย เป็นคิดว่าเป็น palette ที่ถูกที่สุดตั้งแต่พี่นัทเคยซื้อมาแล้วนะ ที่มีทั้งตาแก้มอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสีที่พี่นัทเลือกมานะคะ จะเป็นสีที่เขาบอกว่าเป็น best seller นะคะ เป็นสี ศูนย์สอง นะคะ Sunset เดี๋ยวจะมาลองแต่งดูนะ อันนี้คือแกะไปพร้อมๆกันนะคะ ขอรีวิวหน่อยเพราะว่าอันนี้พี่นัทลอง search ในเน็ตดูก็มีคนรีวิวไว้แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ช่วงปลายๆปี แต่ว่าพี่นัทเพิ่งมาเห็น แล้วก็รู้สึกว่าเอออยากลองดูนะคะ อันนี้ก็เปิดมาก็จะมี palette ขนาดประมาณนะคะฝ่ามือของเรานะคะ สามารถพกพาได้นะคะ พี่นัทว่ามันดีตรงที่ว่าสมมติว่าเราออกไปข้างนอก แล้วก็ เอ่อเกิดว่าเราจะต้องไปดินเนอร์กลางคืนกับเพื่อนๆนะคะกระทันหันแล้วเหมือนกับว่าเราอยากจะเติมหน้านะคะ นี่ก็พกไว้ในรถได้ คิดว่า เอ่อมันสามารถแต่งลุคที่เป็นแบบลุคเข้มๆได้ เดี๋ยวจะเปิดสีให้ดูนะคะ พี่นัทเลือกเป็นสี Sunset เนี่ยมันจะมีสีโทนน้ำตาลนะคะ มีทอง สีทองนะคะ แล้วก็สี แบบน้ำตาลทองทองนะคะ แล้วก็สี matte ที่เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ อันนี้น่าจะเป็นลุคที่เข้มสุดในบรรดาสาม palette ของเขานะคะ แล้วก็มีสีที่เป็นสีขาวนะคะ ไว้สำหรับเขียนตรง หัวตาได้นะคะ อันนี้ก็คืออ่ะน่าสนใจสำหรับสีเป็น palette สำหรับตานะคะ แล้วก็เปิดขึ้นมาข้างในฟืบนะคะ มี blush on ด้วยสีเป็นแบบชมพูส้มๆนะคะ ซึ่งก็น่าจะเข้าได้กับหลายลุคนะ พี่นาจะ swatch ให้ดู จริงๆอยากจะซื้อมาทั้งสามอันเลย แต่ว่าคือที่โลตัสมันไม่มีเขาเรียกว่าอะไร มันไม่มี เขาไม่มีไม่มี tester ให้ดูก็ไม่รู้ว่าแบบเนื้อมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะลองใช้ไปด้วยกันเลยนะ นี่มันก็โอเคเนาะในกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่า คือพี่นะว่าสี blush on อะถ้าทาหนาๆหน่อยมันอาจจะขึ้นมากกว่านี้นะคะเนี่ยจะต้องปัดเยอะนิดนึงอ่ะเดี๋ยวลองมาแต่งพร้อมๆกันแล้วกันนะคะ ทาครีมกันแดดมาแล้วนะคะ ตอนเช้าตอนออกไปข้างนอกนะ ก็เดี๋ยวจะ touch up นะคะ ด้วยสอง item นี้จะเป็นของ Run นะคะ เป็นตัว Retouch Powder นะคะ เป็นสี ศูนย์หนึ่ง แล้วก็จะใช้ Bobbi Brown ที่เป็น Concealer นะคะ เป็น primer ตาข้างบนนะ พี่นัทคิดว่าสีมันอาจจะตกนิดนึงก็เลยเดี๋ยวจะ touch up หน่อยนะคะ ก่อนจะ touch up พี่นัทจะใช้เป็นน้ำแร่นะคะ เพื่อขจัดฝุ่นที่แบบเวลาออกไปข้างนอกมันจะมีฝุ่นที่ติดมานะแล้วก็เช็ดออกนิดนึงขี้เกียจล้างหน้าใหม่แล้วนะคะเพราะว่าเพิ่งล้างไปไม่ถึงแบบ ไม่ถึงชั่วโมงอ่ะเออแต่ว่าออกไปทานข้าวข้างนอกนะคะแล้วเดี๋ยวพี่นาจะใช้เป็นพัฟนะคะ ทัชอัพเก็บส่วนรายละเอียดต่างๆนะคะขี้เกียจลงรองพื้นละ เคค่ะ เรียบร้อยนะคะหน้าใสเหมือนกับตื่นมาเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวลองใช้กันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวพี่นัทจะใช้สีเดี๋ยวจะลองสีทองก่อนแล้วกันนะคะทาทั่วเปลือกตานะอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง สีเสือนะคะก็ เดี๋ยวจะทาให้ดูนะ เฮ้ยสีมันน่ารักดีเหมือนกันเนาะไม่ใช่น่ารักสีสีมันก็ พี่นัทว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นในสามตัวนะแอบไปหาข้อมูลมา อันนี้น่าจะเป็นพาเลตที่เข้มที่สุดในบรรดาสามตัวที่เขาออกมานะคะ เนื้อสีใช้ได้เลยคือใช้ได้ในระดับราคาที่แบบว่าคุ้มค่าขนาดนี้นะคะ คุ้มค่าจริงๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าได้ทุกอย่างนะแล้วพี่นัทก็จะใช้นะคะสี เอ่อที่เป็น นี่สีอ่อนที่สุดนะคะสีนี้นะพี่นัทจะทาบริเวณหัวตานะคะให้มัน pop up ออกมานะ ทาอย่างนี้นะคะ เลยขึ้นมาที่หัวตานิดนึงนะคะ ก็ทา เห็นไหมมันป๊อปขึ้นมาเลยเหมือนกันนะเนี่ยไม่เลวนะคะ แปรงเป็นที่เป็นพุ่มๆอย่างนี้นะคะใช้กับสีที่เป็นสี matte ที่สุดของมันนะคะขัดตรงนี้นะคะ สีอันนี้ค่อนข้างเข้มข้นมากเลยค่ะแตะไปนิดเดียวแล้วก็แบบขึ้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นต้องเบนนิดนึง แสดงว่าอันเนี้ยทาเยอะมากไม่ได้ มันจะเสี่ยงเลอะกับทุกๆอย่างค่ะพี่น้ำว่าเนี่ยต้องเบนนิดนึง แล้วก็ มาตรงนี้ด้วยนะคะ จากหางคิ้วลงมา ก็ใช้แปรงนะคะสะอาด เกลี่ย ก็ใช้สีที่เป็นสีขาวอันนี้นะคะ ทา สีมันสามารถทำเป็นไฮไลท์ได้นะคะ สันจมูกได้ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่เป็นแบบผิวเข้มหน่อยพี่นัทว่าอาจจะสว่างไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าพี่นัทใช้ได้ พี่นัทเป็น คนสีเบอร์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์สองอาจจะใช้ได้ คิดว่าน่าจะใช้ได้นะคะ แล้วก็ตรง เดี๋ยวค่อยเขียนคิ้วที่หลังนะ แต่ว่าเราจะไหนๆก็หยิบสีนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือ แสงมันเข้าด้านนี้นะ อันนี้อาจจะดูแบบเข้มกว่านิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะถอยหลังให้เห็น อันเนี้ยแค่เนี้ยเดี๋ยวกรีดอายไลเนอร์ก็สามารถไปทำงานได้แล้วนะคะ แต่ว่าเราจะใช้ทุกอันที่มันให้มานะ อยากจะให้มันเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ พี่นัทก็จะใช้สีที่เป็นสี ตัวนี้นะคะ เป็นประกายประกายเป็นแบบทองเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ ใส่ตรงนี้มันจะได้ดูแบบเข้มขึ้นนะคะ เดี๋ยวลองดูกันนะคะ ใส่แค่ตรงตรงนี้ก็พอนะคะ ตรงที่เป็นชั้นเปลือกตาตรงนี้นะคะ ลงให้ทั่วเลย มันก็จะเข้มขึ้นเห็นไหม ก็จะดูคมขึ้นนะคะ แล้วก็ทาข้างล่างด้วยนะคะ สีข้างนี้ก็จะเข้มขึ้นนะคะ ดูตากลมตัวขึ้นนะคะ ถ้าทาตรงเนี้ยเถิบเข้ามาตรงนี้หน่อยก็จะโตขึ้นไปอีกนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสองข้างนะคะ เดี๋ยวพี่นัทจะกรีดตานิดนึงนะคะ แล้วก็ดัดขนตานะ อันนี้ใช้แค่แบบเป็นพาเลตของอันนี้อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวขอปัดแก้มนิดนึงแล้วกันไหนๆก็ไหนๆที่ปัดแก้มของเขานะคะ ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะ เอาอันนี้นะคะ กับแปรงเขียนคิ้วนะ ไม่เขียนคิ้วนิดนึง สีมันจะได้แบบไปด้วยกันนะคะ ก็พี่นัทก็จะใช้มาสคาร่านะคะของ ซี เอ นะคะ ปัดข้างหน้า ก็ใช้อันเดิมพับที่เป็นมีแป้งนะคะ เก็บ touch up นิดนึงนะคะ ใช้นะคะ เป็นลิปของ เอ่อ Perry Pound นะคะ อันนี้เป็นสี number two นะ เขาส่งมาให้นานแล้ว แล้วก็เป็นสีที่ชอบมาก เนี่ยสีมันจะเป็นอย่างนี้ แบบว่าน้ำตาล ส้มๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะทาที่ปากนะคะ คือเห็นว่าวันนี้ตามันเป็นโทนแบบน้ำตาลน้ำตาลนะ ลองทานะ เนื้อสีลิปดีนะคะ ทานิดเดียวก็คือติดเลยนะคะ คือพี่นัทเป็นคนปากแดงมากนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสีที่มันโทนอื่น แล้วกลบสีปากแดงของพี่นัทได้นะ แสดงว่า work ลืมดัดขนตาค่ะ ตัวเสร็จแล้วค่ะ นี่พี่นัททานะคะ แต่งตัวเป็นชุดแบบว่าเดรสโค้ดนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปข้างล่างนะคะ ไม่ได้แต่งเยอะไปเดินข้างนอกนะ เดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโออันต่อไปนะคะ เป็นแนวแบบ ยังไง ไปแล้วค่ะ